ผมครับผมครับครับ
เนื้อเพียงผม <laughs> อยากกินไก่กินไข่แล้วตอนนี้ไม่9 โมง 10 โมง
ทำไมต้องรอ9 โมง 10 โมงอ่ะทำไมต้อง
อ้าวรถมันมา11:30อ่ะ
รถใครรถใครเนี่ยเพอเจอร์อีกแล้ว รถใครเนี่ย
รถผมอ่ะ
มันมารถอยู่บ้านไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเวอร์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 แล้วเห็นรถเนี่ยไบร์ทดูนู่นอันนี้รถ ambulance เนี่ยของพี่ตุ๊กแตกเห็นไหม
ทำหมดแล้ว
เห็นไหม
ครับ
แล้วมองไปทางนู้นซ้ายมือเห็นไหมมาจอด
ไม่ใช่คันนี้คันดำเนี่ย
ฟังพี่ตั้มพูดนู่นเห็นไหมอีกคันมาจอด
ครับ ครับ
จะมารับเรานะไบร์ท
จะมารับเรา
จะไปใช่ไหม อ่ะ
รับกลับบ้านเอ้ยรับ
ไม่รับกลับบ้านอะกลับไป3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
โอ้ย
อ่า
ไปขุดดินนะดิทางนั้นนะ
ก็ใช่ไงก็เพราะฉะนั้นฟังพี่ตั้มพูดบ้าง ไม่ใช่คุยคนเดียวไม่จบเลย
เดี๋ยวตอนนี้มันเหนื่อยขุดดินนะ ขุดดินแล้วทีนี้ไม่มียาให้กินเลยนะ
ไม่ต้องขุดแล้วอยู่ที่นี่ไม่ต้องขุด ไม่เหมือนอยู่ท่าพุ
ไม่ไหวว่ะไม่มียาให้กิน
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องเก่าๆอยากกลับไปอยู่ท่าพุเหรอ
นะมีรถ ambulance มาอีกคันหนึ่งแล้ว
ไม่ยากหรอกท้าผมเฮี้ยมาก
เราไม่อยากเราอยากไปพูดถึงมันเรื่องเก่าๆ
มันนรก มันเป็นนรกมันเป็นนรกดีๆนี่แหละนรกบนดินดีๆ
ว่ารู้ซะด้วยวันนั้นร้องกลับเอาเดินข้ามเลยพี่เดินไปเลย
ไม่เป็นไร พี่ถามว่า
อ๋อ
ไปไหนเลย นี่ขึ้นอยู่ช่อง แดงขึ้นอยู่ป่ะ
แหลมขึ้นอยู่
มันคือนร
แหลมขึ้นอยู่ครับครับอยู่ข้าง
อ่า
ก
บน
หมอปลาน้ำตาไหลแล้ว
เดินข้ามเลยพี่เดินไปเลย
บนดิน
ดิน แม่งเหี้ยจริงๆ
พูดดินไม่สิ้น
ทำทุกสิ่ง พวกพ้องของมัน
ยกเว้น พวกพ้องมัน
เป็นนร
มันทำเป็นทุกอย่าง
กบนดินแม่งโคตรเหี้ยจริงๆมันทำได้ทุกสิ่ง
วันนั้นเหรอ เพลงวันนั้นเหรอ
พวกเลวระย
เร็วระยำ
หนุ่ยไปไหนอ่ะไม่หากุญแจก่อนนะพี่
ำ
เจออะไรเจอรถเราเจอแล้ว
พี่แม็กอะพี่แม็ก
ไม่กุญแจสำรองมันอยู่ในนั้นเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดี๋ยว
ดิ
ไปแว้นกันเหรอ
เดี๋ยวพี่นี่ก่อนเก็บของก่อน
น้ำใส่เปล่าเพื่อนแย่ง อะไรอะน้ำใส่เป๋า
โอ้ตูดแม่งก็สวย
ไม่ได้น้ำใส่เป๋ากูเพื่อนแย่งแต่พยายามจะ
ตูดไก่เนาะ
save ของไม่กินไงหิว
ไก่เลยนะตูดไก่จับอย่างนี้นะจับอย่างนี้นะ
save ของกินในกระเป๋าไง
จับอย่างนี้นะ จับอย่างนี้นะพี่ตั้งผมอยากห้าห่มผ้าผาครับ
ได้เดี๋ยวพี่จะ
ห้าห่มผ้าผานี่
ได้
ลองห่มผ้าลองห่มผ้าเองเหรอห่ม
แต่ห้ามพูดเรื่องยาเดี๋ยวจะพาไปสอน
ครับไม่ได้ห่มคลุมนะครับห่มดองนะครับ
อาจจะห่มดองห่มปิ้งห่มย่างเดี๋ยวพาไปสอนห่ม
เดี๋ยวผมให้เดี๋ยว
พอไหม
เอาครับ
โอเคห้ามพูดเรื่องยาเรื่องอะไรนะ
ได้ครับ
ตีมือพี่ตั้มก่อนมา
มา
ซ้ายมือก่อน
แปะมือไปจบรู้เรื่องกระเบื้องแล้ว
เอาไปห้า
อ้าวจำโน้ตไม่ได้อีกแล้วหันมามอง
ลืมกูแล้ว
ลืมหรือยัง
เฮ้ยอย่าทิ้งพวกกันนะ
ลังเลือดข้างหมา
เออ
เอาได้ร้องเพลงอ่ะเอามาเลยอุบลชน
พี่โก้เพลงล้อใส่อะไรอะ
โน้ตมาเลยอุบลชนดีกว่า
ตึงตึง
มหาลัยวัว
เดี๋ยวก็นิ้วเก่งอีกเดี๋ยวก็นิ้วล็อกอีก
มหาลัยวัวชนก่อนขึ้นไง
อย่าไปเก่ง
ตึง
ลีดเดี๋ยวนิ้วล็อกเดี๋ยวนิ้วล็อก
ร้องเหมือนเมื่อคืนอะ
เมื่อคืนล็อกเก่งไปในนี่เลย
แล้วเขาตายพี่โก้เขาตายไปยังครับ
ตายไปแล้วไม่อยู่แล้วไปสวรรค์แล้ว
ไปสวรรค์แล้ว แล้วหลวงพ่อองค์ตายยัง
ตายไปแล้วเหมือนกันที่ตามมา เซิร์ฟไส้แตก
อ่ะแล้ว
ตายไปแล้วไอ้นั่นก็ตายตายเหมือนกัน
พระเสมา แล้ว
ไอ้นั่นก็ตายตายเรียบร้อย
ที่ตีผมอ่ะ
ตายเรียบร้อยแล้ว
โดนยิงตายแล้วครับ
อืมเออ
ใช่ป่ะ โดนยิง
คนชื่อเขียว
พี่พบอะนะ
ผมลองส่งเลย
พี่พบโดนยิง
เดี๋ยวก่อนนึกก่อน คุณอยู่
นี่มัน
อ๋อไอ้เขียวนั่นไง
เดี๋ยวที่มาเช้าไหว
อ๋อไอ้เขียวนี่ที่นั่งคุยเมื่อเช้านะ
เออ คนนั้นแหละ
ตอนนี้มันหาไม่เจอ
แม่
เหรอ
มาจากกินข้าวแล้วไปไหว้อ่ะ
หายตอนเนี้ย
เออคน
ไอ้ก็เดินไปหลังบ้านแล้วไง
เดินไปหลังบ้านแล้ว
เดินไปดูแล้วอ่ะอ๋อไปไกลนั่นน่ะมันไปไกลนี่มันเช้ามันไปไกลไอ้นิวอ่ะไอ้นิวมันเดินผ่านมาแล้วมันเดินไปไอ้นิวต้องถามพี่นิว ไอ้ เหรอ
อ่า
เออใช่ใช่ใช่เพราะ
ผมอยากกินไส้ไข่แล้วว่า
ถามผมถามแล้วถามที่แรกผมไม่อยู่ถามอีกไม่
กะเพราไก่ไข่ดาว
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวร้องเพลง
อยู่
เหรอ
ทำน่ะ มันแบบว่า
มัน
เนี่ยเดี๋ยวไปกิน
มันยังไงไม่รู้ต้องให้คนที่ไอ้นี่
เป็นนร กนรกบนดิน
โทรถามอีกทีนึงคนที่
มันก็เพี้ย
เนี่ยเขา
แม่งโคตร
จริงๆ
ส่วนมากผมชอบแอ้งแกครับ
เหี้ยจริง
แต่ผมอยากให้คนอื่นโทรถาม
มันทำได้
ๆได้ทุก
อ่
ทุกสิ่
สิ่ง
เขาโทรถาม
า
ง
หนูทีนึงว่า
ในพวกพ้องของมัน
ไอ้เขียวอยู่นู่นหรือเปล่า
เป็นพวกพ้องของมัน
เป็นนร
เป็นนรก
กบนดิน
บนดิน
แมงโคตรเหี้ยจริง
เหี้ยจริงๆมันทำได้ทุกสิ่งไอการตายอย่างไอการตาย
มันทำได้ทุกสิ่ง ตายไปแล้วเผาไปแล้วเลย ลงนรกไปแล้ว ตายไหนไม่ต้องคุยคุยเรื่องร้องเพลงกับมหาลัยวัวชน
ไอที่เป็นชอบไอที่นี่หัวนอนผมแล้วมันเอารถมาจอดกันนะ
บายบายย้ายพี่สอนหนุ่มพระห้ามคุยเรื่องเก่าๆไม่เอาละไร้สาระ
ครับ
ไอ้พวกนั้นมันตายไปหมดแล้ว
มันตายจากความทรงจำไปแล้ว
เออจะกินข้าวไหม
มหาลัยวัวชนเหลือเดี๋ยว
อ่ะร้องเพลงมาเลย
เดี๋ยวรอกินข้าว 10 โมงก็ได้
ไม่รอพี่ตั้มหิวแล้วพี่ไม่ต้องรอ10 โมงหรอกเมื่อกี้ 9โมง 10 โมงเอามาแล้วพอจบแล้วกินข้าวไป
มหาลัยวัวชนก่อนเดี๋ยวไปกินข้าวเลย
ไม่รู้ทำชื่อในแค่ยบแร่ดิ
ไม่รู้ทำเพื่อได้แค่
ไม่ใช่ ของผมเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะไม่รู้อีช้ำชื่อได้แค่ยบแร่ เข้าไปแช่ก็ไม่กล้า รักเกิดจากรักเธอจากใจอยากให้หลู่หวา
รู้ว่า
หลู่หวาไม่รู้ว่านะ
รู้แล้ว
อยากให้หลู่หวา
โลวา
เวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้นเอ้ยเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเวลาเห็นหน้าแล้วมัน
มันตื้นตัน
พี่นุ้ยจะมารับกลับไปแล้วเนี่ย
ตื้นตัน
บาย จะ
เวลาเห็นหน้าอยากให้หลู่หวา
ไม่รู้จะทำเพื่อได้แค่ยกแล
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่รู้อีทำถือได้แค่ยบแหล่
เข้าไปแค่ ก็ไม่กล้า
เขาร้องแล้วดนตรีเข้าไปแล้วยังงานเอาอยู่เลย
รักเกิดจากใจอยากให้โลว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นตัน
รู้ว่า สอนร้องเพลงแล้วหนึ่ง
ตื้นตันที่ไหนตื่นเต้น
ก็ได้แต่มอง ตื่นตัน
ตื้นตันเลยเออฉบับแรก
ขอ
ก็ได้แต่
ที่ฟัง
เบอร์พี่ตั้มหน่อยค่ะติดตาม
มอง
นานแล้ว
เฮียไปเปียก
อ๋อเบอร์ใครเบอร์ผมมา
เธอเดินผ่านไป
ครับผมขอเบอร์พี่ตั้มหน่อยค่ะ
ไม่รู้เท่าใดใจก็ไม่ฟัง
ภาษาใต้สำเนียงกลางอ๋อ เสียงดีครับเขาบอกน้องๆเสียงดี
อย่าไปทำท่านครับผมครับ
อืม
FC พี่นุ้ยค่ะครับสวัสดี
พี่นุ้ยลง
สวัสดีครับ
2 วัน FC เต็มเลยนี่3 4 แล้ว4
เออ
วันแล้วโอ้โห
เหรอ
FC เต็มเลยเขา
เอ้ยดีใจ
บอกให้พี่
ตั้ง
ด้วย
นุ้ยเปิดช่องไหมอ่ะ
ดีนี่ว่า
ใช่ครับแต่เดี๋ยวพี่ค่อยเปิด
เดี๋ยวเพื่อทราบโดนโดนบอเบเลยอะไร
เมื่อคืนโตแก่ ไอ้หนูไม่สบายอ๋อ
มาดิ
พี่น่ารักขอบคุณครับสวัสดีครับ FC พี่นุ้ยมานะ08อ่ะไปแล้วนะครับเบอร์พี่ตั้มก่อการดีนะครับไปแล้วนะครับตามดูด้วยแล้วพี่นุ้ยครับสวัสดีครับสวัสดี
ไปบ้านพี่จาไปบ้านพี่อาร์มใช่ไหม พี่อาร์มชวนไปลงพี่อาร์มชวนไปนี่
สวัสดีทุกๆคนตอนเช้า
เขาบอกว่ามี ไก่ให้ดมด้วย
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
เอาอีกแล้วไบ
Morning
ไม่
เอาอีกแล้วไบเอาอีกแล้ว
รู้จักไม่รู้จัก
ไบเอาอีกแล้ว
เขาบอกมีน้ำอะข้าวไก่อะให้เรากิน
ไบเอาอีกแล้วนะไบเอาอีกแล้วนะ
FC แล้วก็ CF พี่นุ้ยค่ะ
มีน้ำไก่ให้กิน
ครับ พี่นุ้ยบอกพี่ตั้มให้อะไรนะเดี๋ยวก่อน พี่นุ้ยบอกพี่ตั้มให้ปอลงประกวดเต้นด้วยนะคะอ๋อ Daddy นุ้ย FC พี่นุ้ยพี่นุ้ยน่ารักครับผม
ลองดูก่อน
forward yeah
เนื้อขึ้นหัวมันนะ
สวัสดีเปิดช่องเลยค่ะ
เออขึ้นหัว
พี่นุ้ยน่ารักขอบคุณครับเดี๋ยวคงจะต้อง
หัวสักเลยอะ
ดูก่อนเรื่องเปิดช่อง
ระยำไหมไงเขาเรียกระยำหรือเขาเรียกแนวลูกตุ๊ด
นะ
สายล่มเกล้า
แนวลูกตุ๊ด
พี่นุ้ยต้องเปิดช่องแล้ว
เป็นตุ๊ดดีเลย
สวัสดีพี่นุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ Daddy นุ้ยขอบคุณครับสวัสดี
อันนี้ อันนี้ยายลูกแม่
คุณหนึ่งหรือไทย เสียพี่นุ้ยมาอยู่อยุธยา ปะ อยุธยาปะ
อืม
เสีย ไปขายสายไหม
อ่ะ เดี๋ยวดูน้องไบร์ทกันต่อนะครับเนี่ย
โซอานี่ดังพอกับแดดไอ้นี่แหละแดดทองเลยนี่
สวัสดีครับสวัสดี เบอร์พี่ตั้มโอ้โห
ไม่รู้อีทำถือได้แค่ยบแหล่
087 เอาใส่กันเลยนะครับใครที่ตามหาเบอร์พี่ตั้มอยู่นะครับ
เขาไปแค่ก็ไม่
ไม่ต้อง
สวัสดีครับ
กล้า
ตามหาแล้วให้ไปแล้ว
ไม่ ให้ไปแล้วดูในนี้เลยไม่ต้องตามแล้ว
รักเกิดจากใจอยากให้หลูหวา เวลา
แดดนุ้ย